ก็ฟันธงได้เลย <laughs> ฟันธงได้เลย จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีแน่นอนนะครับเพราะอะไรคดีห้าคดีสำคัญสำคัญ เช่นคดีชั้นสิบสี่ เช่นคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสี่ เช่นเรื่องคลิป นะครับเอาเฉพาะสามอันนี้พอละคลิปเนี่ยนะ ไม่รวมเรื่องจริยธงจริยธรรมเรื่องของโอ้ยที่ร้องเป็นยี่สิบสิบคดีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะเอาเฉพาะ สี่ห้า คดีเนี่ย ขี้แตกแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงจะเกี่ยวข้อง นะครับกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีนะครับที่ตอนนี้ฮุนเซนก็ยอมรับว่าเขารู้แล้วว่าภายในสามเดือนนี้ ประเทศไทยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีนะเขาก็รู้แล้วว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
คุณภูมิธรรมอะค่ะไปที่กระทรวงมหาดไทยแล้วก็ บอกว่ากระทรวงมหาดไทยภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยจะดีกว่าเดิมมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะในฐานะ
ผมไม่เชื่อครับ <laughs> ผมไม่เชื่อ ดูสาธารณสุข
ไม่ไม่เชื่อเนี่ยเขา
ผมว่าก็ผู้สื่อข่าวถามไปยิ้มไปก็รู้อยู่แล้วใครดีใครไม่ดี
ความสัมพันธ์ของคุณอนุทินกับคุณทักษิณยังเหมือนเดิมไหม
<laughs> มันจะไปเหมือนเดิมได้ยังไงเราไม่เคยเราก็ไม่ได้โตไม่ได้คุยกันตั้งนานแล้วถ้าถ้าเหมือนเดิมได้ก็คงไม่เอาไปอ่ะ ถ้าถ้าท่านรักผมเหมือนเดิมได้ก็คงไม่เอากระทรวงมหาดไทยไป
จริงอย่างคลิปเสียงที่หลุดออกมานั้นก็ขอยืนยันว่าก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วผู้นำแต่ละประเทศก็ใช้เจรจากันอยู่แล้วก็จะเห็นได้ชัดค่ะว่าในคลิปเสียงจริงๆแล้วตัวดิฉันเองก็ไม่ได้ได้อะไรนะคะแล้วดิฉันก็ไม่ได้ทำให้ประเทศไทยเสียอะไรนะคะเพราะฉะนั้นจุดนี้นี่คือจุดที่ เป็นการคุยกันซึ่งก็ทราบอยู่แล้วว่าไม่ควรจะเปิดเผยในคลิปที่มันเป็นการสนทนาแบบส่วนตัว
มอบในเรื่องของการควบคุมชายแดนเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้พิจารณาจากหน้างานตรงตรงคนหน้างานหรือว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ให้อำนาจทางทางทหารช่วยดูเลยว่าเราควรจะปิดหรือจะเปิดหรือจะยังไงตรงนั้นค่ะถูกหลอกเงินใช่ไหมจริง
ก็เสียหาย
ค่ะก็อย่างที่บอกว่า ออพอเช็คเรื่องตัวเลขเนี่ย ตรงแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขาเสียหายมันไม่ใช่เรานะเขาเสียหายเนี่ยประมาณ สามหมื่นล้าน
แย่ที่สุดแล้วนะ จะตัดสินใจทำอะไรมันก็ไม่ไม่ง่ายนะครับ ในพรรคเองเราก็เราก็ได้พูดคุยกันตลอดอะเมื่อวานนี้ผมกลับมาจากปฏิบัติภารกิจต่างจังหวัดผมก็ ก็คุยกับลูกพรรคกับ กับสสอยู่ตลอดเวลานะครับตอนนี้เรา คือสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติก็แนวรบมันมาอยู่ตรงนี้นะฮะทั้ง ศึกนอกศึกในด้วยนะฮะเราก็ต้อง คุยกันเพื่อที่จะรับฟังสถานการณ์ว่าว่าเป็นยังไง นะครับก็ ก็มันอย่างที่บอกอยู่ในจุดที่เราตัดสินใจยากอะผมก็คุยกับทั้งสสแล้วก็พยายามคุยกับหัวหน้าพรรคอยู่ตลอดเวลา นะครับเราก็ต้อง เอาว่าเลือกในทางที่ดีที่สุดนะครับ
ก็คือกระแสข่าวที่บอกว่าพร้อมหนุนรัฐบาลแต่ขอเปลี่ยนตัวนายกมันมีข้อเท็จจริงเป็นยังไง
คือเราใน จุดแรกเนี่ย ผมเราก็รับ รับมีเสียงจากจาก ผู้สนับสนุนพรรคเรานะฮะไม่ใช่ความลับหรอกวันนี้หลายคนก็เรียกร้องให้พรรครวมไทยสร้างชาติแสดงจุดยืน นะครับให้เราเอ่อ คือพอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็เรียกร้องให้ให้แสดงความรับผิดชอบนะครับซึ่งเราก็พูดคุยอยู่ นะครับแต่ในในสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องยอมรับว่า เอ่อ คือประเทศเองเราก็อยู่ในจุดที่ ที่ มัน สั่นคลอนนะทั้งชายแดนถ้าใคร ได้ติดตาม ติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่าจับสัญญาณได้ ว่าเราก็ กำลังจะ พูดง่ายๆกำลังจะสู้รบกันอยู่อะตอนนี้คือปิดด่านแล้วนะครับทั้งคนทั้งของทั้งเส้นเงินทุกอย่างก็เบรกหมดแล้วผมว่าจับสัญญาณได้ว่าเที่ยวนี้ แล้วผมสนับสนุนเต็มที่นะว่ากองทัพคงต้องเอาจริง สิ่งที่ทางเขมรทำฮุนเซนทำเนี่ยถือเป็นการเหยียดหยามเกียรติของประเทศไทยนะครับก็ ต้อง เราก็ต้องสนับสนุนให้เขาไป ทำหน้าที่ของเขาได้เต็มที่นะครับรวมไปถึงเรื่องเอ่อภาษีของสหรัฐอเมริกาเรื่องน้ำมันจากอิหร่านอีกเนี่ยตอนนี้ประเทศเนี่ยมีหลายเรื่องเลย นะครับเรา สิ่งที่เราอยากจะทำกับสิ่งที่เราต้องทำบางทีมันก็ ตัดสินใจ ไม่ง่ายไม่ง่ายเลยนะครับก็คง คง ก็ก็ ให้มันผ่านสถานการณ์แบบนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับ ก็ก็ในระหว่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเราก็ต้อง รับผิดชอบกับการตัดสินใจของเรานะ นะครับมันมันเป็นอย่างนั้นนะมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าจุดที่ผมอยู่เนี่ย เอ่ออย่างที่ผมบอกทางเลือกยาก ถ้าเอา เอาตามใจตัวเอง เราเป็น สมาชิกพรรค เราเป็นแค่เราเป็นผู้สนับสนุนนะ ผมไม่ปฏิเสธเลยนะผมว่าอาจจะทำเหมือนหลายคนที่ทำก็ได้นะครับ เราเป็นกัปตันนะแล้ว เรือมันก็กำลังล่องผ่านมรสุมอยู่ ให้ผมทิ้งตอนนี้ก็คนที่อยู่บนเรือก็ตายกันหมด ผมก็ต้องผมก็ต้อง มันก็การตัดสินใจมันก็ยาก
พรรคพลังประชารัฐขอยืนยันว่าเราจะไม่ร่วมรัฐบาลอย่างเด็ดขาดนะครับโดยเราจะเป็นพรรคฝ่ายค้านที่มีศักดิ์ศรีและมีคุณภาพเพื่อพี่น้องประชาชนในเรื่องการอัดคลิปคลิปเสียงนั้น ไม่ว่าใครนั้น ก็อาจไปเผยแพร่ไม่ได้เพราะเป็นสิ่งที่เป็นละเมิดสิทธิ์ แต่ละบุคคลนะครับสิ่งที่ผู้นำประเทศได้พูดกับใครก็แล้วแต่หมิ่นศักดิ์ศรีคนไทยประเทศชาติขาดซึ่งความมั่นคงและความศรัทธาของประชาชนผู้นำประเทศนั้นเป็นผู้ทำให้เกิดความเสียหายให้เกิดกับประชาชนคนไทยทุกคนเพราะฉะนั้นผู้นำประเทศจะต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกจากนายกรัฐมนตรีครับ
ที่หนึ่งนี่เป็นการประชุมตามปกติซึ่งเรานัดไว้ล่วงหน้านานแล้ว ก็เหตุผลเพราะว่าเราประชุมไม่ได้อาทิตย์นี้เพราะเราเรามีงานมีแขกต่างประเทศอยู่ เรานัดวันที่หนึ่งมีการตัดสินคดีอยู่คดีหนึ่งคดีเรื่องกฎหมาย วิธีพิจารณาความยาอาญาอันนั้นเรานัดไว้แล้วเพื่อนเราแจ้งข่าวไปนานแล้ว นะครับว่าเราจะลงไม่ใช่แค่ประชุมธรรมดาลงมติตัดสิน กฎหมายขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับผมจำไม่ได้วิอาญาเรื่องอะไรนะครับสักมาตราหนึ่งนะครับ อ่าหนึ่งเจ็ดสองทวีทับหนึ่งเนี่ยนี่ศาสตราจารย์ทางกฎหมายอาญาจำแม่นหมดมาตรา ก็เราต้องตัดสินเรื่องคดีเรื่องนั้นนะครับส่วน เรื่องคดีเหล่านั้นเรื่องที่เป็นที่สนใจนั้นก็ยังอยู่ในกระบวนการผมยังไม่รับเรื่องเลยนะครับขอให้ผมกลับเข้าไปสำนักงานก็ขอดูหนังสือทั้งหมด ว่าเข้ามาตามขั้นตอนนะครับเรียบร้อยหรือเปล่า
แล้วมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับว่าจะพิจารณาเรื่องคลิปเสียงในวันนั้นเลย
ก็เป็นไปได้แล้วผมขอดูให้สำนักงานให้คณะตุลาการตรวจเอกสารให้ครบถ้วนดีก่อนดีกว่าไหมครับ นะครับ
ตอนตอนนี้เรื่องเรื่องมันถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ
ก็อยู่ที่สำนักงานนะครับครับ
คือสำนักงานทางเลขา
ครับใช่ครับ
ตรวจความถูกต้อง
ถูกต้องครับครับต้องตรวจความถูกต้องครับ
ครับแล้วมันมันมันจะออกไปได้ทางไหนบ้างครับ
ออกทางไหน
พิจารณาวันนั้น
ออกทางไหนก็ก็รู้อยู่แล้วนะครับมีก็มีสองทางเท่านั้นก็รับไม่รับนะครับ ไม่มีทางอื่นนะครับไม่มีทางสาม
วันที่หนึ่งก็คือสามารถ มีคำสั่งได้เลย
คำสั่งหรือไม่ยังไม่รู้ครับต้องพิจารณาความพร้อมของเอกสารถูกต้องซะก่อน แล้วก็ต้องเข้าองค์คณะนะครับ เวลาพูดถึงศาลไม่ใช่ ตุลาการท่านหนึ่งท่านใดนะครับ ทุกครั้งที่ เราประชุมกันต้องอยู่องค์คณะครบเก้าคนนะครับ เอ่อ กรณีการหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องดู ก่อนคือตอนก่อนแรกต้องตอบก่อนว่ารับหรือไม่รับก่อนนะครับอย่าอย่าพยายามถามข้ามข้ามข้ามขั้นตอน ถ้ายังเราบอกว่าไม่รับเราพิจารณาเรื่องยุติปฏิบัติหน้าที่คงเป็นไปไม่ได้นะครับต้องต้องตอบขั้นแรกให้ได้ก่อนว่ารับหรือไม่รับครับ
ถ้าถ้ารับแล้ว เป็นจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ไม่จำเป็นครับ
มีมีหลักเกณฑ์อะไรในการว่าจะสั่งหยุดหรือไม่หยุด
ไม่ ก็ต้องดูว่า มีข้อเท็จจริงนะสงสัยว่าการอยู่ปฏิบัติหน้าที่ทำให้เกิดความเสียหายหรือเปล่า เราก็เคยมีเรื่องรับจำนวนหนึ่งที่เราไม่ให้ยุติปฏิบัติหน้าที่นะครับ ไม่ใช่ว่ารับคดีเหล่านี้ต้องแปลว่าต้องยุติปฏิบัติหน้าที่โดยอัตโนมัติไม่จำเป็นครับ
แล้วกรณีที่เป็นคดีอยู่ในความสนใจอย่างเงี้ยค่ะจะต้องมีการพิจารณาผลอย่าง
ครับ
ระยะไหนครับ
คดี
อะไรนะ
มีกรอบไหม มีกรอบ ถ้ามีคดีที่แบบประชาชน
อ๋อไม่มีฮะไม่มีกรอบแต่แต่คดีของศาลรัฐธรรมนูญช่วงหลังเราไม่มีไม่มีความล่าช้าเลยนะครับ เราแทบจะไม่มีคดีตกค้างเลยครับ ผู้สื่อข่าวสามารถเช็คในระบบของเราได้ว่าคดีที่เราค้างทั้งหมดนี่ไม่ไม่มีใครไม่มีคดีค้างเกินปีนะครับ ไม่เกิน
ตรงนี้หนักหนักใจ
ยกเว้นมีกรอบอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นคดีที่ร้องมาตาม มารัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เรื่องการ แปลเรื่อง งบประมาณเพื่อใช้ประโยชน์ส่วนตน กฎหมายในรัฐธรรมนูญจะเขียนล็อกไว้ว่าศาลต้องทำหน้าที่ให้เสร็จภายในสิบสี่วันสิบห้าวัน อันนี้เป็นเราไม่มีทางหลีกเลี่ยงครับถ้ารับก็คือต้องทำตามกฎหมายเท่านั้นครับ
ตรงนี้หนักใจไหมครับเพราะว่าผลคำวินิจฉัยหรือคำสั่งรับหรือไม่รับเนี่ยอาจจะกระทบกับหลายอย่าง
ก็แน่นอนนะครับก็หนักใจครับแต่ก็ต้องทำหน้าที่ครับก็ เมื่อเราอยู่ตรงนี้ต้องต้องทำหน้าที่ครับ
คำพูดของฮุนเซนหลังจากที่ไทยได้มีการปิดด่านพรมแดน นะครับ ระหว่างไทยกับกัมพูชากัมพูชาก็ทำการตอบโต้นะครับปิดด่านพรมแดนทั้งสองแห่ง นะครับขณะที่กองทัพบก นะครับซึ่งมีการประกาศพื้นที่ก็มีการเตรียม เข้มงวดในอุบลราชธานีศรีสะเกษบุรีรัมย์จากเดิมจันทบุรีที่มีการประกาศกฎอัยการศึกก่อนหน้านั้นนะครับก็มีการสั่งปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับตอนนี้ก็ห้าม ซิมในประเทศไทยข้ามไปขายยังฝั่งเขมรเสาอากาศที่ส่งสัญญาณไปก็ห้ามส่งสัญญาณไปยังฝั่งของกัมพูชา นะครับ ในส่วนของ รัฐบาลของอุ๊งอิ๊งนะตอนนี้ก็เปิดศึก กับเนวินอย่างเต็มรูปแบบด้วยการยกเลิก นะครับกัญชาทั้งหมดนะซึ่งก็เป็นประเด็นเรื่องของกัญชาว่าจะต้องใช้เฉพาะทางการแพทย์เท่านั้น เอามาประกาศใช้หลังจากที่ ภูมิใจไทยถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาล และประกาศทำการซักฟอก ในกรณีคลิป ของอุ๊งอิ๊งกับฮุนเซนที่ฮุนเซนเป็นคนปล่อยและอุ๊งอิ๊งไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายจับฮุนเซนนั่นเอง ในเชิงปรากฏการณ์นะฮะเรื่องพรมแดนที่เกิดขึ้นที่ตอบโต้กันไปนามาทั้งสองฝ่ายนะครับตอนนี้ก็มีการขยายความรับผิดชอบเรื่องกฎอัยการศึกเพิ่มเติม นะครับซึ่งคำสั่งดังกล่าวก็รอประกาศออกมานะครับเรื่องของเอกสาร นะครับตอนนี้ เรื่องของ ฮุนเซน ถามว่ารู้ได้ไงนะครับรู้ว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะไม่ใช่ฮุนเซนรู้อย่างเดียว คนไทยในประเทศเนี่ยค่อนประเทศนะเกือบทั้งประเทศแล้วมั้งรู้อยู่แล้ว ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรี นะครับ เพราะ เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเอ่ยนะครับ เรื่องของปปชเอ่ย นะครับที่รัฐบาลทำตอนนี้ ทำอย่างเดียวเพื่อให้ออกพรบการพนัน นะครับให้ได้ ตอนนี้ไม่ว่าจะเอาทหารคนใหม่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะฮะให้ภูมิธรรมเข้าไปตอนแรกจะให้ประเสริฐจันทรรวงทองไป ตอนนี้จะเปลี่ยนจะเป็นเอาใครก็แล้วแต่เขามีเป้าหมายเดียว เรื่องพรบการพนันเพื่อออก Entertainment Complex นะครับไปอยู่ในพรบการพนันไม่ต้องไปผ่านกฎหมายซึ่งผมบอกแต่แรกไปผ่านกฎหมายทำไมมันก็เมื่อ มันมีพรบการพนันอยู่แล้วเขาก็ไปแก้พรบการพนันสองสี่เจ็ดแปดนะฮะที่บทเฉพาะกาลก็จบแล้วไม่เห็นมีอะไรก็ใช้มติรัฐมนตรีแก้ นะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องยาก เรื่องพิเศษอะไรมากมายเลย นะครับแล้วก็พื้นที่ดังกล่าวก็สามารถประกาศได้ อยู่ที่ว่าเขาจะประกาศไหมประกาศที่ไหนประกาศอย่างไรและจะประกาศยังไงอ่ะนะอย่างเงี้ยที่เขาจะทำนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจ มากกว่านั้นก็คือว่าฮุนเซนรู้ได้อย่างไร นะครับจริงไหมสิ่งที่ฮุนเซนรู้ ผมเรียนให้ทราบมาที่ผ่านมาก็มีการเจรจาระหว่างเจ้าที่ไทยกับทางฮุนเซน นะครับเจรจาโดยตรง และฮุนเซนก็ทราบแล้ว นะครับว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ฮุนเซนรู้หรือยังว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมว่าฮุนเซนรู้ละ นะครับบางคนว่าอ้าวแสดงว่าคนในตระกูลชินหรือเปล่าก็เป็นความเชื่อของคุณนะแต่ผมรู้ว่าฮุนเซนรู้ละ ผมมั่นค่อนข้างจะมั่นใจว่าฮุนเซนรู้ละใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี และเชื่อว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาภายในประเทศของเขาได้ นะครับความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาได้นั่นคือสิ่งที่ฮุนเซนเชื่อ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับภายในสามเดือนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีหรือไม่ นะครับ ก็ฟันธงได้เลย <laughs> ฟันธงได้เลยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีแน่นอนนะครับเพราะอะไรคดีห้าคดีสำคัญสำคัญ เช่นคดีชั้นสิบสี่ เช่นคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสี่ เช่นเรื่องคลิป นะครับเอาเฉพาะสามอันนี้พอละคลิปเนี่ยนะ ไม่รวมเรื่องจริยธรรมจริยธรรมเรื่องของโอ้ยที่ร้องเป็นยี่สิบสิบคดีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะเอาเฉพาะสี่ห้าคดีเนี่ย ขี้แตกละ ใช้คำว่าขี้แตก นะครับอุ๊งอิ๊งจะไปถึงฝันไหมจะอภิปรายไม่วางใจจะรอดไหมคือภูมิใจไทยต้องใช้อีกสามสิบเสียงในการอภิปรายไม่วางใจ นะครับซึ่งเสียงยังไม่พอ นะครับแต่ ประเด็นคือ งบประมาณอุ๊งอิ๊งบอกว่าจะขอผ่านงบประมาณก่อนแล้วจะลาออกยังไงงบประมาณก็ไม่ผ่านเพราะอะไรทราบไหมฮะ เพราะว่าสภาสูงคือฝั่งภูมิใจไทยก็ยังก็ไม่ให้ผ่านถามว่าไม่ผ่านจะเกิดผลกระทบอะไรไหมไม่เกิดผลกระทบอะไร เพราะรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เขียนไปแล้วถ้าไม่ผ่านให้ใช้ของเดิมจบ ไม่มีอะไรมาก นะครับส่วนเรื่องนิรโทษกรรมนะครับอนุทินถอยตัวออกมาแบบนี้ หุ้นส่วนคิดว่าสภาสูงจะยอมผ่านนิรโทษกรรมให้ไหม นะครับนั่นก็คงเป็นคำตอบ ส่วนเรื่องของ Entertainment Complex นะครับหุ้นส่วนคิดว่า สภาสูงจะผ่าน Entertainment Complex ให้ไหม ซึ่งเป็นของภูมิใจไทยอ่ะก็เป็นคำตอบเช่นกันทั้งสามประการไม่ผ่านไม่ผ่านยังไงก็ต้องยุบสภา ในสามเดือนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหมอดูก็ทำนายว่าไม่ยุบสภาก็ลาออกไม่ลาออกก็จะมีการรัฐประหาร นะผมว่ารอบนี้ หนักยิ่งกว่ารัฐประหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยืนยันฟันธง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ